สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มีเหรียญสิบ บาทนะครับผมเป็นเหรียญสิบ บาทที่ระลึกนะครับเอเชียนเกมนะครับผมเหรียญนี้ ครับผมให้ดูนะครับผม นะครับในด้านหน้านะครับผมเป็น นะครับ ตัวนี้อาจจะดูเก่าไปนะครับผมเหรียญนี้นะครับผม อันนี้เหรียญอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับผมเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับไม่สามารถที่จะหาได้ในระบบแล้วนะครับผมถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หาได้ยากนะครับผม ยอดกำลังการผลิตอยู่ที่สองล้านเหรียญนะครับผมเหรียญนี้ ถือว่าไม่สามารถที่จะหาได้นะครับผม แต่ก็ยังมีขายนะครับอยู่ที่ตามร้านขายเหรียญทั่วไปนะครับผม ยังหาได้อยู่นะครับผม เหรียญนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ ถือว่าก็ยังไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมายนะครับผมถือว่าแพง มีราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นราคาที่แพงมากนะครับผม ยังพอหาซื้อได้นะครับผม หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถหาซื้อได้นะครับเพราะว่า ในอนาคตนี้อาจจะหาไม่ได้นะครับในราคานี้แล้วนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆไปหาซื้อตามร้านขายเหรียญทั่วไปได้นะครับถ้าหากว่ามีความสนใจ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้นะครับ โอเคครับกับเหรียญนี้ไม่มีอะไรครับผมขอบคุณครับ